เอาเรื่องสงขลาหน่อยอันนี้ก็น่าตกใจเราส่งผู้สื่อข่าวไปตามนะฮะเรื่องกรณีแทงกันเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เบื้องต้นคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เห็นบอกว่าน้องคนนี้คือน้องวรากรถูกไหมฮะ
ค่ะ
อายุแค่15ปีคุณผู้ชมฮะถูกเพื่อนในโรงเรียนเนี่ยก็คือน้องขวัญเนี่ยนะฮะใช้อาวุธมีดแทงในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่หาดใหญ่เดี๋ยวลองดูสภาพน้องสักนิดหนึ่งน้องวรากรอายุแค่15ปีแล้วก็อาการสาหัส มันมีภาพตอนน้องอยู่โรงพยาบาลด้วยใช่ไหมถามว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรนี่ฮะดูวงจรปิดหน่อยก็แล้วกันเนี่ยนะฮะเพราะว่าวรากรคือเจ็บส่วนขวัญเนี่ยคือคนก่อเหตุเมวงจรปิด
วงจรปิดค่ะก็จะเห็นทางด้านของคนเจ็บเดินขึ้นบันไดไปนะคะที่โรงเรียนยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยค่ะนี่น้องวรากรเดินขึ้นบันไดไปก่อนที่จะมีเรื่องกันพอหลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นทางด้านของคนเจ็บกับทางด้านคนก่อเหตุก็คือน้องขวัญเนี่ยมีนี่ทะเลาะวิ่งกันลงมาแล้วค่ะแล้วก็ถือ้มีดคนก่อเหตุสีแดงถือมีดแล้วก็มีการแทงเข้าไป
โอ ย โอ้ย อุ้ยตายแล้ว
ในโรงเรียนแบบนี้เลย
เฮ้ยแล้วนี่คือสะบัดไปเลย
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
นี่แล้วหลังจากนั้น
แล้วน้องยังวิ่งตามอีกนะ
ใช่
น้องวรากรเนี่ยสีเหลืองเอ้ย
หลังจากนั้นก็วิ่งมาที่บริเวณลานกิจกรรมของโรงเรียนแล้วก็
โอ้ยตายแล้ว
เหมือนเดินหนี เนี่ยค่ะก็ยังมาทะเลาะกัน
ไม่เดินหนีแล้ววรากรคือเจ็บแล้วแต่วรากรจะตามไอ้มือมีด
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ฮะ
แล้วก็แยกกันไป
โอ้ยยังดีนะเหมือนกับสะบัดเข้าที่หน้านิดนึง
ค่ะแล้วหลังจากนั้นค่ะน้องขวัญคนก่อเหตุก็เดินออกจากโรงเรียนไป เนี่ยเจ็บแล้วค่ะเพราะกุมท้องแล้วเมื่อกี้น้องคนเจ็บ
เดี๋ยวเพลงย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งนะฮะนี่อันนี้คือแทงเสร็จแล้ว
แทงเสร็จแล้ว
เดี๋ยวย้อนกลับไปเนี่ยเปิดเสียงหน่อยฮะ คือนาทีตอนที่มีการทำร้ายตรงบันไดก่อนที่จะเดินกุมท้องเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือเอาจริงก็เหมือนก็เดินขึ้นไปแล้วเนาะเมย์เนาะ
ใช่เหมือนเดินขึ้นไปแล้วน้องคนเจ็บเดินขึ้นไปแล้วก็คงไปเจอกัน
นี่นะฮะแล้วผู้หญิงก็ตกใจแล้วฮะ
ใช่ไปเจอกันแล้วทะเลาะกันนะฮะ
โอ้ยตาย แล้วมีดเอามาจากไหนอะ เนี่ยเมื่อกี้ตอนเดินขึ้นไปมันยังไม่น่ามีมีดนะฮะ แล้วจ้วงกันแบบนี้ในโรงเรียนเลยล่าสุดเนี่ยน้องวรากรบาดเจ็บคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ซึ่งทางด้านของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทางด้านของครอบครัวผู้บาดเจ็บเขาได้มีการเรียกร้องค่ะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยสาเหตุมันเริ่มมาจากว่า
นี่ เดี๋ยวขอฟังน้องวรากรหน่อยได้ไหมเพราะว่าวรากรเองเนี่ยวันนี้เปิดโอ้นี่ฮะที่โดนสะบัดคือวันนี้ทางญาติๆเองเนี่ยเขาก็ได้ให้ข้อมูลกับทางช่อง8เหมือนกันปมเนี่ยมันมาจากตอนนั้นเนี่ยวรากรอยู่ม.2
ได้ค่ะ
แล้วเกิดปากเสียงกันในแชทส่วนตัวเรื่องผู้หญิงจึงมีการนัดเคลียร์กันเนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่าต่างคนก็ต่างไม่ได้มาตามนัดแล้วก็ได้มีรุ่นพี่ทักมาหาว่าเฮ้ยทั้งวรากรน้องที่เจ็บกับน้องขวัญเนี่ยจบกันได้ไหมก็คิดว่างั้นก็จบกันไปตั้งแต่ตอนม.2 ปรากฏว่าตัวเองขึ้นม.3 มาเนี่ยคุณผู้ชมฮะในขวัญเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอยู่กันคนละห้อง แล้วก็ช่วงเกิดเหตุเป็นวันสอบเรียนวันสุดท้ายซึ่งสอบ8วิชาตอนนั้นสอบได้ไปแล้ว5วิชาครูปล่อยให้ไปพักเที่ยงกินข้าวแล้วบ่ายโมงกลับขึ้นมาบังเอิญว่าไปเจอกับขวัญตามวงจรปิดเลยตรงบันได
ค่ะ
ไปเจอกันก็มองหน้าขวัญก็ได้ถามผมว่ามองทำไมผมก็ตอบกลับไปว่าทำไมอะมองหน้าไม่ได้หรือไงขวัญก็บอกงั้นลงมาต่อยกันหน่อยปรากฏว่าก็เลยเกิดเรื่องกันจริงๆใช่ไหมผมก็เลยตอบกลับไปว่ามาได้เดี๋ยวจะต่อยก็ได้มันจะได้จบๆไม่นึกว่าทางด้านของคู่กรณีก็คือขวัญจะมีมีดถูกไหมฮะเห็นบอกว่านาทีตรงบันไดเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเลยเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเจอขวัญพุ่งเข้ามารถแทงเลยจังหวะที่โดนแทงเนี่ยเลือดเต็มเสื้อนักเรียนนะฮะขอดูตรงบริเวณช็อตด้านล่างสักนิดหนึ่งก็ได้ตอนที่น้องกลุ่มท้องเมื่อกี้เนี่ยตรงบริเวณเขาเรียกอะไรสนามบาสด้วยป่ะไอ้ด้านล่างอ่ะ ทีมงานเปิดภาพเนี่ยฮะเขาบอกแต่เราเห็นวงจรปิดเหมือนน้องจะตามไปไง
ค่ะ
น้องบอกว่าเอาจริงผมเนี่ยจะวิ่งลงไปปฐมพยาบาลเพราะตอนนั้นเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นจากวงจรปิดคือเลือดพุ่งแล้วนะฮะเลือดเต็มเสื้อนักเรียนผมก็จะไปห้องพยาบาลอ๋อแล้วช็อตสุดท้าย
อืมค่ะ
เปิดภาพไปครับที่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าช็อตสุดท้ายขวัญปีนกำแพงหนีนะ
อืม
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเปิดภาพขวัญเนี่ยจริงๆปีนกำแพงโรงเรียนไปเลย
ค่ะแล้วก็หนีออกมา
ที่น้องบอกแล้วก็หนีล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าเขาติดต่อเจรจากันหรือยังครับเมย์
คือตอนนี้ค่ะเห็นบอกว่ายังไม่ได้พูดคดีมันไม่คืบหน้า
ให้คู่กรณีมารับผิดชอบเพราะตอนนี้ทางคู่กรณีปัดความรับผิดชอบเลยอยากให้ช่อง8ช่วยเป็นสื่อหน่อยเดี๋ยวขอฟังเป็นเสียงผู้ปกครองแล้วกันนะฮะเพราะอันนี้น้องเองเนี่ยเขาเปิดแผลให้ดูผู้ปกครองก็คือ
ทางด้านคุณละไมค่ะเป็นน้าสาวของทางด้านน้องวรากรค่ะ
ฟังเสียงผู้ปกครองครับ
เข้าไปแจ้งตำรวจแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าให้ไปคุยกับคู่กรณีก่อนไกล่เกลี่ยกันดูก่อน ถ้าว่าไม่ได้ยังไงก็ให้กลับมาหาตำรวจจะได้ดำเนิน แบบคดีตามแบบขึ้นศาลขึ้นอะไรแบบเนี้ย
ล่าสุดนี้เราได้คุยกับทางคู่กรณีไหม
ได้คุยกับทางคู่กรณีแต่ว่าคู่กรณีบอกว่าถ้าจะให้รับผิดชอบอะไรยังไงก็คือต้องไปเอาใบรับรองแพทย์มา
อืม
ซึ่งใบรับรองแพทย์ก็อยู่ที่ตำรวจหมดแล้ว ทั้งเอกสารอะไรของทางโรงพยาบาล
แต่ไม่มีการเรียกมาเลย
แต่ยังไม่มีการเรียกอะไรมาตำรวจแค่ว่าให้ไปคุยกันเองก่อน
อืมก็เลยทีนี้ทางนู้นก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลย
ก็ทางนู้นก็คือปฏิเสธไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลย
ทีนี้เราต้องการให้สื่อช่วยยังไงบ้าง
คือ ให้สื่อแบบว่าช่วยติดตามคดีให้หน่อยค่ะ
อืม
กลัวว่าคดีจะไม่เป็นธรรมสำหรับเด็ก
ทั้งหมดนี้เดี๋ยวยังไงก็ติดตามเพราะว่าทางโรงเรียนเองก็คงจะต้องเรียกทางด้านของฝั่งมือมีดมาพูดคุยด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ